ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับวงน้องพี่จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆหรือว่าของฟรีๆนะครับเนาะจากงาน BTS นะครับวงน้องก็คือกิจกรรม BTS นะครับเนาะจะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับวงน้องมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมีการปล่อยคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเดือนนี้นะครับเนาะ Free Fire ของเราจะ collab กับ BTS นะครับวงน้องก็เป็นวงเกาหลีเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะเราก็ของเติมก็มีเยอะมากเหมือนกันนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างแล้วก็ของเติมมีอะไรบ้างนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมจะเข้ามาในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับวงน้องกับกิจกรรม BTS นะครับเนาะที่หลายๆคนรอคอยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับ BTS นะครับวงน้องก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเนาะก็คือว่าติดตามวง BTS มานานแค่ไหนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับวงน้องก็ร่วมเล่นสนุกกันได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกลับไปคอมเมนต์นะครับวงน้องก็คือจะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้ก็แจกเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนะครับวงน้องไม่ใช่ 200 บาทนะครับวงน้องก็คือเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะเปลี่ยนเป็น 300 บาทแล้วนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะเราก็จะได้เพชรนะครับเนาะ1,060 เพชรนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้นะครับวงน้องก็คือตอนนี้พี่แจกให้ 300 เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้ก็ทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะทาง BTS นะครับวงน้องได้ประกาศลงนะครับเนาะก็คือเป็นทางวง BTS นะครับวงน้องได้มีการประกาศลงหรือว่าโพสต์คลิปนี้ลงนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเปิดฉากมาก็เป็นทางด้านของแม็กซิมนะครับวงน้องที่แบบว่านั่งฟังเพลงแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นเพลงทางด้านของ BTS นะครับวงน้องก็คือเป็นเพลงของ BTS นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือกำลังสนุกสนานเลยนะครับเนาะแล้วก็ทำมือถือนะครับเนาะหล่นลงพื้นนะครับวงน้องแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็คือตอนท้ายนะครับวงน้องก็มีทางด้านของสติกเกอร์ BTS แบบนี้ด้วยนะครับวงน้อง นี่นะครับเนาะก็ได้เป็นคลิปแบบนี้มานะครับวงน้องก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะตอนท้ายมีคำว่า Free Fire collab กับ BTS ด้วยนะครับวงน้องก็ถือว่าแน่นอน 100% หรือว่า 1000% เลยนะครับเนาะกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็ทาง BTS นะครับวงน้องหรือว่าทาง Garena Free Fire นะครับเนาะได้โพสต์ข้อความลงมาอีกนะครับวงน้องก็คือพี่เอาข้อความนะครับเนาะไปแปลนะครับวงน้องแล้วก็เอามาให้น้องๆดูนะครับเนาะว่ามีการประกาศมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาในเดือนนี้นะครับแล้วก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครพลาดนะครับวงน้องก็คือของฟรีจากเดือนนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับวงน้องเพราะว่ามีกิจกรรมจาก BTS ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเอาข้อความตัวนี้ให้ดูนะครับเนาะที่แบบว่าเขาประกาศขึ้นมานะครับวงน้องว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันไหนจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับวงน้องก็คือ ข้อความตัวแรกนะครับเนาะที่เขาประกาศมาครับน้องๆก็เป็นข้อความตัวนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับแล้วก็พี่ไปแปลมานะครับน้องๆก็คือเขานะครับเนาะเริ่มปล่อยคลิปนะครับน้องๆที่ได้ดูเมื่อกี้นะครับเนาะตั้งแต่วันที่ 13 มีนานะครับน้องๆแล้วเขาคาดว่านะครับน้องๆก็คือสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในปลายเดือนมีนานะครับน้องๆก็คือกิจกรรม Free Fire ได้ collab กับ BTS นะครับน้องๆก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือทาง BTS ก็พูดลงนะครับน้องๆก็คือมีในคลิปด้วยนะครับเนาะกับการไลฟ์สดนะครับน้องๆก็ปลายเดือนนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็มีการประกาศมาแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกข้อความหนึ่งนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่พูดนะครับน้องๆก็คือเป็นวิดีโอแรกนะครับเนาะจะเป็นวันที่ 13นะครับน้องๆแล้วก็ระหว่าง BTS นะครับเนาะและ Free Fire นะครับน้องๆปี 2022 นะครับเนาะได้ทำภารกิจร่วมกันหรือว่าได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับน้องๆก็เป็นการ collab กันนะครับเนาะแล้วก็จะเริ่มในเดือนมีนาคมด้วยนะครับน้องๆก็เดือนนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นปลายเดือนนี้นะครับน้องๆจะได้เริ่มกิจกรรมนะครับเนาะก็มีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะส่วนรายละเอียดหรือว่าข้อมูลนะครับน้องๆจะค่อยๆมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับเนาะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปนั่นเองครับเนาะกับกิจกรรมนะครับน้องๆแล้วก็พี่ขอ spoil ล่วงหน้าก่อนละกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าเราจะ spoil ล่วงหน้านะครับน้องๆจะมีกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าเกี่ยวกับ BTS เหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็คือจะเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะของฟรีในของ BTS นะครับน้องๆหรือว่าของฟรีจากกิจกรรม BTS ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นตากิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม BTS นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็สิ่งแรกที่เราจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือจากกิจกรรม BTS นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางนั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นกันด้วยนะครับน้องๆว่าถ้าเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับน้องๆเพราะว่าเซิร์ฟอื่นนะครับเนาะเขาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมจาก BTS นะครับเนาะต้องมีท่าทางแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าเขาเป็นวงเกาหลีนะครับเนาะแล้วก็เป็นวงเต้นด้วยนะครับน้องๆหลักๆ ก็ต้องมีแฟชั่นแล้วก็ท่าทางนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าท่าทางตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท่าทางนะครับวงน้องก็คือจะไม่ได้อัปเดตเข้ามาแค่นี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับจะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางจาก BTS นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละท่าทางนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวหลุดมานะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาก่อนเพื่อนนะครับเนาะก็คือจะเป็น2ท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าคนไหนเป็นติ่งนะครับ BTS นะครับวงน้องก็คืออย่าพลาดนะครับเนาะจากกิจกรรม BTS ครั้งนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมหรือว่า ice wall จาก BTS ด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือ จะเป็นทางด้านของ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม BTS นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สวยมากเท่มากนะครับวงน้องก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือใหญ่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็โตมากๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องกับ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะก็คือสุดมากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสวยมากจริงๆนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋ามาแจกฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากเท่มากเลยนะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือ ice wall ทรง A นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะเป็นหน้านะครับวงน้องเราก็มีเขี้ยวตรงกลางแบบนี้นะครับเนาะก็คือน่ากลัวนิดนึงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรม BTS นะครับวงน้องก็คือจะพลาดมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรม BTS นะครับวงน้องมีของอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของแฟชั่นนะครับเนาะ ice wall นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ ice wall นะครับเนาะอีกหนึ่ง skin นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากนะครับวงน้องเราก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็อันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องจะมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อีกท่าทางตัวหนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอีกเยอะนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโหมดใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับโหมดใหม่นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือหลายๆคนคงคุ้นนะครับเนาะกับโหมดนี้นะครับวงน้องเพราะว่ามันคล้ายๆ Point Blank นะครับเนาะหรือว่าพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าเล่น Point Blank นะครับวงน้องก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะกับโหมดนี้นะครับวงน้องก็คือคล้ายกันมากเลยนะครับเนาะก็เป็นโหมดกู้ระเบิดตัวใหม่นะครับวงน้องก็คือจะมีการกู้ระเบิดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโหมดตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมจาก BTS นะครับวงน้องก็คือเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็มีกิจกรรมนอกเหนือจาก BTS ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบกิจกรรม BTS หรือว่าชอบวง BTS นะครับวงน้องหรือว่าเป็น FC นะครับเนาะก็คือกิจกรรมนะครับวงน้องจะมีทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมนอกเกมนะครับเนาะก็สามารถไปเล่นกิจกรรมหน้าเพจ Garena ได้เลยนะครับเนาะอยากได้ของในเกมนะครับวงน้องก็เติมเพชรซื้อได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามีทั้งนอกเกมแล้วก็ในเกมเลยนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานกิจกรรมล่วงหน้าแล้วนะครับเนาะก็คือไม่เกินเดือนนี้แน่นอนนะครับวงน้องกับกิจกรรม BTS นะครับเนาะเพราะว่ามีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอเท่านี้ละกันนะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย